โอ้ my god บัวบาน บานนี่มา เฮ้ย ได้แล้วครับ ได้เล่นแล้ว นี่ บานดักไอ้ กูได้เล่นแล้ว เล่นกับชื่นไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  อุ้ยอะไรติดขาวะ เอา ให้เล่นยางรถไปหา กันเฉยอะ FC ดูอะ อุ้ย โอ้บักนี่นี่ เห็นผู้สาวดีกว่าของเล่นตัวนี้ เอา บัว นี่ไม่ย่างรถไหม เอาลุย เงียบกิ๊บ โอ้สองพี่น้องนี่ไหม ให้เล่นอย่างหนึ่งไปเล่นอีกอย่างหนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ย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 เขาชัดแย่งกันแล้วโอ้โหดิเฮ้ยเฮ้ย ชื่น ของน้องชื่นจะแย่งเอาชื่นก็ดึงครับชื่นพยายามโอ้ยติดขาบัวบานอุ้ยเฮ้ยติดขาบัวบานแล้วโอ้โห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 ดูดูดู ดูชื่นก็อยากเล่นครับ ดูคนละ เอาติดขาแล้วติดขาแล้วติดขาติดขา เอาเอาเอาโยน ชื่นว่าโอ้ ทำมานี่บัวเล่นน้ำเนี่ย ชื่นแย่งกันแล้วเอาแย่งกันแล้วครับ เอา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 แย่งกันแล้วเอา FC บัวดึงกลับมาได้ครับไม่ให้ชื่นเล่น ชื่นก็พยายามดึงเอา เอาตกไปที่ฝั่งชื่นแล้วบัวเตะเตะไม่ให้ชื่นชื่นดึงไปโอ้โหเสร็จโจทย์นี่ชื่นโยนเข้าขาหลังตัวเอง โอ้โหหมุนหมุนไอ้ปุ้ยโอ้โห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  โอ้ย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 โอ้โหเตะโอ้โหเตะอื้อมาเลยครับชื่น ดู เตะดีด โอ้ดีดมากครับชื่นดีดมากเลยนุ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยบัวก็เอาแล้วครับเอาเสาเป็นเมีย โอ้เอาละ บัวปีนเสาครับชื่นเตะครุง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 ชื่นดึงมาขึ้นบัวเอาของกูมาชื่นเอาของกูมา เอาเตะโอโยนมานี่ท่านี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็นกับเจ๊ไผ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัวอย่าเตะพลอยล่ะ เฮ้ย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  ป๊าบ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 บัวปีนขึ้นไปบน บัวปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปประกาศศักดาโอ้โห ทำอะไรลูก แทงเสาลูก โอ้ โหชื่นมันมากนะครับดู ชื่นทั้งกัดทั้ง เตะทั้งตีทั้งต่อยด้ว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 ยอุ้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 ย ทั้งนอนทับเลยอะ โอ้ยโอ้ย บัวหนีบัว เอา เอาว่าห้วย คอยเสียเสาเป็นเมียมานี่ ห้วย อุ้ยเอา ว่าแล้วก็ เอาเสาเป็นเมียก่อนครับ <laughs> นี่มันลิงหรือช้างครับ ท่าอะไรดิ ชื่นใจงงเลยโอ้โหดูครับชื่นใจโอ้เอาเสาเป็นเมียแล้ว โอ้โหอะไรยอนลอยอยู่ข้างหลังอะ ตุ้ยตุ้ยอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยดูบัวก็เรื่องของบัวไปครับเออเล่นอย่างนี้สิถึงไม่คนโอ้โหดูชื่นเต็มที่มาก ของเล่นของเขาอะเละครับเละบอกเลยว่าเละ เช่นเอาของกูมาเช่นก็ไม่นะ บอกกูไม่นะ อยากได้มาเอาเองครับโอ้โหดู ป๊าบป๊าบ อือหืออือหือ อือหืออือ อือ อือคือลากเตะลากมา ดึงมา โยนโอ้โห เฮ้ยไปตกใจเบิดโอ้โห เห็นแบบนี้แม่ชื่น เฮ้ย ป้า ป้า เฮ้ย โยนเป็น นึกว่าเบาๆหนักนะนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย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  อุ้ย อุ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ย โอ้ยแต่ละโตครับ เอาโอ้โหไปโอ้นู่นนู่นโอ้โห อันนี้ก็ขึ้นครับ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โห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 ดู เล่นได้สนุกมากชื่นอะดู โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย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 อู้อู้อู้วะมานี่มานี่มานี่บอกมานี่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 เอากูมา เฮ้ย เครียดแล้วครับบัวเครียดแล้วนะ บัวอย่าลูก โอ้ยดูชื่น โยนครับรุนแรงมากชื่นอะ เฮ้ยโอ้ บัวเช็ดกูแล้ว เฮ็ดกูจอย นี่นี่เล่นให้เบิ้ง นี่นี่ ฉีดมาเอามานี่เอามานี่เหยียบเข้าขาหลังครับ นี่ โอ้ยชื่นชื่นดึงชื่นจะดึงของกูชื่นโอ้ยบัวบานก็เหยียบไปครับชื่นก็พยายามดึงเอาครับแย่งกันแล้วครับสองพี่น้องนี่บัวไม่ยอมนอนลงไป ชื่นเอาขาหลังมาเคลียร์บัวล็อกมาไว้ที่ขาหลังขวา ยังแยกประสาทออกว่าขวาซ้าย นี่ เตะซ้ายเตะขวา เตะแทงเลย ชื่นเครียดมากนะครับดู ถ้าทำตา นี่นี่นี่ว่ากูลอกกันนี่มันโดนแล้วชื่นโอ้หงุดหงิดครับชื่นหงุดหงิดดู ชื่นหงุดหงิดนั่นน่ะ หงุดหงิดครับจังซี่มันต้องถอน มันเกี่ยวอะไรกันวะนะ มันไม่เกี่ยวนะครับต้องถอนเนี่ย เอาเตะเตะเตะโอ้โหโอ้โหเข้าขาหลังล็อก มันบอกว่ากะปั่นไซส์แต่ว่ากลัวชื่นใจแย่งไป ใจก็บอกว่านี้ลูกมานี้ มานี้ลูกมานี้ โอ้โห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 ควานเจียว ควานเจียวก็เดิน ตรวจตรา ความสะอาดเรียบร้อย สองช้างเชือกนี้ก็ ทำความเรียบร้อย ให้ควานเจียวแล้วนะฮะ เฮ้ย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 โอ้ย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 เตะเป็นลูกบอลชื่นแยกไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหชื่นมือไวมากครับแยกไปแล้วครับ โยนพูดนะพูดนะพูดนะ บานว่าเฮ้ย ปัญหาเผลอเลยวะ เผลอละชื่นรักไปเลย ลงมาจอยแล้ววะ เดี๋ยว นี่ บัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกำลังบัวบานกำลังจะวิ่งมาแย่งครับชื่นใจก็เอาหนีอะ เฮ้ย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 เดี๋ยวไปฝึกขึ้นรถนะครับแต่ว่ารอให้ ควานเขาจะเก็บ เศษขยะอะไรของเขาก่อนเรียบร้อยแล้ว บ้าๆเอาของกูมา เอาของกูมาชื่น โอ้ยโดนชื่นใจมันมากครับ เออเล่นเลยเอาแบบให้เหนื่อยนะ แบบว่าหมดแรงเลยอะ บานเลงแล้วบานเลงแล้วเอ้ยปุ๊บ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 โอ้โหแย่งกันครับแม่ไม่ทันพี่สาวเร็วกว่า ความไวเป็นของปีศาจครับ ความฉลาดเป็นของอะไรจำไม่ได้ อุ้ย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 บัวบานเครียดมากครับ ไม่ได้เล่น อย่าให้คุณตามมานะ FC ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไว้โอ้โห ตายแล้วบานจะวิ่งไปเอาครับ เฮ้ยชิบปึ๊บปึ๊บเอา บัวบานเห็นค่าครับมับ เรียบร้อยครับ เฮ้ย บัวบาน เฮ้ย อย่านะ อู้ ไป แม่ นะเสร็จแล้วก็ไปแทงกันต่อนะเดี๋ยวไปเก็บมาให้เล่นนะฮะ แต่ว่าไลฟ์สดหน้าแล้วกันอี